สวัสดีครับวันนี้เกม Agar.io นะครับ ก็มาเล่นกันต่อเลยนะครับ อ่า คือก็ที่ได้สองร้อยยี่สิบก็เพราะไปกดฟรีคนแล้วมันกดตรงนี้นะครับ นะ แล้วก็มีโอบามา นะครับ <laughs> โอบามา นะฮะ เล่นเลย รออะไรครับ นะฮะ อุ๊ย ทำไมมีแต่ภาษาญี่ปุ่น ไม่เข้าใจนะฮะ ฮึ นะ ซิว รอแล้วครับ เคิร์ดนะฮะแหม เล่นไปเรื่อยเปื่อยครับ อยู่กับเกมเรื่อยเปื่อยเนี่ย เออ ตอนนี้ก็รู้วิธีดีดตัวแล้วครับ เพราะวะ มันดีดยังไงวะ เดี๋ยว ต้องตัวใหญ่ก่อน น่าจะต้องตัวใหญ่ก่อนถึงจะดีดตัวได้ เนี่ยจะตัวเล็กเกินไป นะครับ โอบามา <laughs> ตามสูตรที่เขาว่า ใหญ่เล็กไม่สำคัญนะฮะ เอ๊ะ ย่อยๆขึ้นมาแล้วครับ นะฮะ กินไปกิน กินไปเรื่อยครับ แหล่งหาอาหาร ใหญ่เล็กไม่สำคัญ อะไรก็ไม่รู้ นะฮะ แต่ตอนนี้เราใหญ่นะครับ แต่มันใหญ่กว่า นะฮะ เฮ้ย ใหญ่ เออ เฮ้ย นะครับ ไหนดูที่ซื้ออะไรได้มั่ง มีบูท บูท ไหน นี่เราไปตังพอซื้ออะไรบ้างยัง เนี่ยตอนนี้ถือว่าอับจนอยู่นะครับ พอเลย นะฮะ จนๆนะครับ ได้จนๆ อุ้ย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  ตายแล้วก็เล็กอะไร นะ เออนี้รู้รู้ทันรู้ทัน แดกไม่ได้ที่มันแดกเราได้ ฮือเอ้ยมันแดกไม่ได้เยเด้ นะฮะต้องเข้าใจผมเลย โอ้ไอตุ๊กแก กังกังกังไก่ จีสนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอีม่วงอีม่วง เด็ก อือฮึ เออ เหมือนการเล่นร่าอาหารนะครับ เล่นไปนี่ครับนี่มันคือพุ่งหญ้านะฮะ นี่เอ้ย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  นี่ดิตัวนึงนั่นไงได้แล้ว เออมันเก็บตัวยังไงวะ เฮือ <laughs> ได้ดาวหนึ่ง ไม่แคร์หรอกไม่อวด นะ ก็ คอน ตังสองร้อยยี่สิบซื้ออะไรได้ยังครับ สกินนะฮะเออ เราตอนนี้สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ เออพีมอันนี้อะไร โอ้อันนี้เลเวล โอ้เข้าใจ นะครับ ซื้ออันนี้แอบผ่านตังให้มันหมด ไม่ต้องแคร์หรอกไม่อวดนะฮะ ไปเลย ตังศูนย์บาท ไป อย่าให้เสียชื่อรักฮอต นะครับ อืมรีบไปเอ้ยไปเอ้ยเจอเออ แต่เปิดนั่นติคือ ปุ้ย อืมมันไม่กิน จูสโลโมชั่น ชั่วเอือ เฮ้ย นะครับต้องเข้าใจ เล่นเลยนะฮะ นะ อืม ทำไมมันทักช้าจังวะ อยู่นี่นี่นี่ เออเออ เฮ้ย ทรมานอย่างนี้นะ พอ เฮ้อตุ๊กแกตุ๊กแก ตุ๊กแก มีเขาพุ่งพอดีนะครับ ใหญ่เล็กไม่สำคัญอยู่ที่ว่าคุณจะโดนกินหรือเปล่า แดกแม่ง แดกแดกแดก นะฮะ พออ้วนแล้วก็ยิ่งเดินช้าไม่รู้ นะฮะอ่าเล่นไปเรื่อยๆ เข้ามา อ๋อคือใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาแล้วใหญ่ขึ้นมาแล้วเริ่มใหญ่แล้ว อือใหญ่ใหญ่ขึ้นมาอีก ใหญ่ใหญ่ ใหญ่เฮ้ยนั่นไอ้ เยอะเอ้ก็เออกินกินกินอืมอืม กิน แล้วก็ dot A O A O อืม I O I O ไม่ใช่ A O ไป เข้ามาเออดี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 เออเอ้ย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  เฮ้ยกินกินกินอ่า กิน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 เออ กิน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 ไม่ได้กินนี่กินนี่ก็ได้ ฮือเจอ กินกินกินโอ้ยเฮ้ยอันนี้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  กิน เออ เออ อืม เป็นไง เออ กินแล้วกินไป เอ้ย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 เจอเอ้ยเอ้ยนี่นี่กิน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 ไม่ ฮือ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  ก็ขอตัด part ไปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ